เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนใฝ่ดีที่รักทุกท่าน วันนี้ เป็นช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ พี่น้องชาวจีนรวมทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ชาว ไทยที่อยากจะ รักษาสุขภาพพลานามัย และก็ปฏิบัติ บุญกุศล โดยการหันมาถือศีลกินเจ ก็ ภาคหลังนี้ก็ค่อนข้างที่จะล่อยหลอลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคนใหม่ๆก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ คนรุ่นเก่าๆก็ ล้มหายตายจากพลัดพรากจากกันไป ไอ้ที่นั่งนั่งอยู่นี่เหลือไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอ้ที่ตายตายไปก็มีมากโขอยู่ ต้องทำความเข้าใจสองก่อน ต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าการกินเจเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับบุญหรอกมันไม่ได้ นำมาซึ่งคำว่าบุญ บุญมันได้มาจากการถือศีล นั่นจะกินเจถือศีลกินเจอย่างเดียวแล้วหวังว่าให้เกิดบุญคงไม่ได้ถ้าหวังให้เกิดบุญงัวควายมันคงมีบุญมากกว่าเรา เพราะมันก็กินเจทั้งวันกินเจตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดยันตาย แต่ที่ได้บุญก็เพราะการถือศีล ถามว่าเพราะอะไรเรื่องนี้ไม่ใช่หลวงปู่พูดเองหรอก พระพุทธเจ้าสรรเสริญไว้อย่างนี้ว่าสีเลนะสุคติงยันติศีลย่อมยังให้สู่สุคติสีเลนะโภคสัมปทาศีลย่อมยังให้เกิดโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติศีลย่อมยังให้สู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้น ได้บุญเพราะการรักษาศีลการกินมันเป็นแค่องค์ประกอบอย่างหนึ่ง เพื่อทำให้สุขภาพพลานามัยเรา แข็งแรงขึ้นหรือไม่ก็ โรคภัยไข้เจ็บห่างหายมากขึ้นแต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้มันมีเจเขี่ยเจตอแหลเจกระแดะ เจอะไรต่ออะไรสารพัดเจ คือมันทำ ทำให้กลายเป็นแป้งไอ้ไอ้จากแป้งกลายเป็นปลาเป็นปูเป็นกุ้งเป็นหอยเป็นหมูอะไรต่ออะไรเป็นไส้หมู แล้วแต่งกลิ่นอีกต่างหาก ใส่สีให้มันเหมือนอีก มันก็เลยกลายเป็นก็เรียกอย่างนี้ก็เรียกเจกระแดะ เนี่ย คือหลอกลวงตัวเองอ่ะ
อืมครับ
ที่จริงกินเจจริงๆมันก็แค่กินผัก แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่ผักธรรมดาด้วย มันมีสารพัดอย่างผสมลงไปที่แน่ๆก็คือ คนกินเจยุคปัจจุบันนี้ก็ต้อง สิบวันนี้ต้องกินยาละลายไขมันเอาไว้ทุกวันแล้วกัน
ทำไมครับ
มันมันไง
อ๋อ <laughs> นอกจากผักแล้วก็ยังมีเอาไปใส่น้ำมันใส่
ใช่มัน
แต่เมื่อก่อนจริงๆกินเจไม่ไม่ต้องใส่อะไรเลยใช่ไหมครับหลวงปู่
คือ มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น
ครับ
เขากินเจก็คือกินผักนั่นแหละเพียงแค่จะมาต้มมาปรุงให้มัน
ครับ
เอ่อพอมีเกลือมีเค็มอะไรหน่อยอย่างดีที่สุดก็ใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วขาว
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ใส่สารพัดใส่เลยนี่มีผงปรุงเจอีกนะ ไอ้ผงปรุงเจนี่มันมาจากไหนอยากจะรู้นะจริงๆก็ เขาอาจจะมาสกัดมาจากเห็ด เห็ดหอมเห็ดอะไรต่ออะไรพวกนั้นก็ได้แต่บางยี่ห้อบางรายมันก็แอบ ไอ้ผงปรุงรสนี่มันก็สกัดมาจากการต้มกระดูกหมูแล้วก็ทำให้มันเกิด
ครับ
ไปทำสเปรย์ไดเพื่อจะดีไม่ดีก็ใส่ผงชูรสเข้าไปด้วย มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้เขาเรียกเจกระแดะ ถ้ากินเจแบบ แบบไม่ต้องมีอะไรมากแล้วเป็นสุขภาพแล้วก็ ผักต้มน้ำใส่เกลือไปหน่อยก็ได้กินละได้รสชาติดีละ
อืม ครับ
แต่ถ้ากินให้มันปรุงให้มันสมีหลามีนิสมาหลาอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ บางวันนี้ คุณทานเจ อาหารอะไร
กลางวันเหรอครับกลางวันไม่ได้ทานเจครับ
อ๋อเหรอ
กลางวันผมไปทานข้าวแกง
อ๋อ
<laughs> ตอนเช้าทานเจอยู่ครับ <laughs> ทานผัก
เออ
<laughs> เดี๋ยวกลางวันแบบพอทานเจแล้วผมไม่ไม่ได้ทานแบบมาอย่างต่อเนื่องผมก็ไม่มีแรงครับหลวงปู่
อ๋อ
<laughs> ครับ
เอ้ยมันก็กินเหมือนกันบอกไม่มีแรงไง อ๋อกินไม่ค่อยเข้า
<laughs> อะไรนะครับ
กินไม่ค่อยลงไม่ไม่คุ้นชินเหรอ
ไม่คุ้นชินครับ
อ๋อ
อาจจะไม่ได้ฝึกเรื่องของการกินเจครับหลวงปู่
คุณคุณถ้าทานเจไปสัก ห้าวันสิบวันอ่ะแล้วคุณมาทานเนื้อสัตว์เนี่ยคุณจะรู้สึกเหม็นคาว จะรู้สึกเหม็นคาว
ครับ
มันจะมีความรู้สึกว่าอืมกลิ่นเนื้อสัตว์นี่มันเหม็นมันคาว มันติดจมูกเลยมันขึ้นจมูก แต่ก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คุ้นชินอ้าวนี่กูชอบนะอะไรประมาณนั้น แต่ว่ากันเรื่องเหม็นคาวนี่พรุ่งนี้ต้องมานั่งผัดข้าวอ่ะ เมื่อกี้สั่งให้เขาไปหากล่อง พรุ่งนี้เขาจะมีพระราชพิธี อัญเชิญพระบรมศพของ องค์พระพันปีหลวง จากโรงพยาบาล จุฬามาสู่พระบรมมหาราชวัง
ครับ
ก็คงจะมีมหาชนไป เข้าแถวต้อนรับน้อมส่งเสด็จพระบรมศพ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวบางทีคนก็มาจากที่ไกลๆ หาข้าวหาปลาทานไม่ได้เดี๋ยวหลวงปู่จะทำตอนช่วงเช้าจะทำข้าวผัด ใส่กล่องไป ไม่แน่ใจว่า กล่องเขามีอยู่เท่าไหร่ก็กะว่าจะทำไปสักพันพันกล่องพันห้าร้อยกล่องดูว่า ให้ไปแจกเขาเริ่มต้นตั้งแต่ขบวนเสด็จก็คงจะเริ่มตั้งแต่โรงพยาบาลจุฬา
ครับ
จนถึงพระบรมมหาราชวังก็ อาจจะเป็นช่วงๆเมื่อกี้สั่งการไปแล้วว่าอาจจะแบ่งเป็นสามตอน แจกเป็นสามตอนพร้อมน้ำน้ำดื่มก็ให้โรงงานเขา ผลิตน้ำดื่ม ขวดเล็กๆเอาไปแจกด้วยน้ำกับข้าวผัด กำลังจะนึกว่าใส่ ข้าวผัดกุ้งเชียงหรือใส่หมูหวานดีเดี๋ยวลองนึกดูก่อน งั้นพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จิตอาสา ช่วงเช้า ช่วงเช้าหลวงปู่อาจจะไม่ได้ลงลงไป ผัดข้าวให้เขา อาจจะลงช่วงบ่าย
ครับ
ช่วงบ่ายเพราะฉะนั้นช่วงเช้าก็ใครมีเวลาว่างก็ไปช่วยกันกรอกข้าวใส่กล่องบรรจุแพ็ค แล้วก็ให้ก็เตรียมเข้าขึ้นรถสามคัน เอาไปไล่แจก ตามจุดต่างๆที่พี่น้องประชาชนเข้ามาเดินทางมา รอ เฝ้าเสด็จส่งพระศพ ก็คงจะต้องใช้เวลาแล้วก็ เมื่อครู่นี้สั่งไปแล้วว่าให้เตรียม สั่งซื้อ ไอ้กล่องกล่องกล่องอาหารที่เป็น เป็นกระดาษอะที่เป็นกระดาษอัดเนี่ยใช้คำว่าอะไรสัก
ครับ กระดาษเยื่อไผ่อะไรพวกนั้นใช่ไหม
เออ เขาเรียกอะไร
ที่มันเป็นย่อยสลายง่าย
เออ
รีไซเคิล
มันเป็นรู้สึกมันจะเป็น อะไรซังข้าวโพดหรือเป็นอะไร
อ๋อใช่ใช่ครับจากฝักเขาทำจากไอตัวฝัก
ซังอ้อย ชันอ้อย
ซางอ้อยซางซางข้าวโพดอะไรเท่านั้น
นั่นแหละ
ครับ
ซื้อเอาสั่งมาห้าแสนกล่องก่อนแล้วก็ จานจานข้าวอีกห้าแสนจาน
อืม
ที่แรกที่แรก ลืมไปปกติถ้าสมัยก่อนนี่อยู่เต็นท์หมายเลขเก้านี่ทำวันหนึ่งเป็น ไม่ใช่วันหนึ่งประมาณสักเจ็ดแปดหมื่นกล่อง
ครับ
ก็ ซื้อครั้งหนึ่งสามแสนกว่าสองวันหมดนะสองวันสามวันหมดบางทีก็เต็นท์ข้างๆเขาไม่ยืม พวกนี้ยืมแล้วไม่คืนด้วยนะ
ยืมไม่คืน
ยืมไม่คืนขยันยืม ยืมกล่องอาหารยืมช้อนยืมไข่ยืมข้าวสารยืมน้ำปลายืม ขยันยืมยังไง พวกมนุษย์ป้า
ขอดีกว่าไหมฮะ
ฮะ
ทำไมไม่ขอไปเลย ขอดีกว่าไหมครับ เพราะว่าถ้ายืมก็ต้องคืนนะ
มัน ยืมมันดูเท่ไง ยืมมันดูเท่อุ้ยแล้วแล้วเต็นท์เขาติดป้ายใหญ่เลอะเทอะหลาเลยนะแต่ถึงเวลาของไม่มีมายืมบางทียืมหมูก็ยืมผักก็เอา
<laughs>
ก็ของเรามีเยอะไงหลวงปู่สั่งทีหนึ่งเป็นตันๆน่ะอย่างเอ่อไอ้ไอ้เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวน่ะสั่งทีหนึ่งก็สี่ตัน
ครับ ครับ
ห้าตันผัดวันเดียวหมด ผัดครั้งหนึ่ง กระทะใบหนึ่งก็เลี้ยงคนได้ประมาณสัก สองพัน คนประมาณสองพัน
ใบใหญ่ๆใช่ไหม
ใบใหญ่ใช้คนประมาณหกคนผัด ผัดพร้อมๆกันนะ
ครับ
โอ้ย ทำ ทำอยู่ปีกับหกเดือน ทำจนเป็นโมโหลานเมื่อครู่นี้สั่งข้าวให้เขาเตรียมสั่งข้าวสารไปสิบตัน เตรียมพร้อมมาไว้ อุปกรณ์โดยเฉพาะไอ้ถึงวันนั้นแล้วมันหายาก
เห็นว่าหลวงปู่พุทธอิสระเคยเป็นทหารเสือของราชินีองค์องค์เอ่อพระพันปีหลวงด้วย
ใช่ เป็นทหารเสือนวมินทราชินีสมัยหลวงปู่เป็นนั้นพระองค์ทรงมีพระบรม
ครับ
พระบัญชาให้ทรงให้เปิดชายแดนเนี่ยบ้านหนองจานบ้าน
อ๋อที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้
หนองยาแก้วนี่แหละมาไอ้ปล่อยให้เขมรมันเข้ามาอยู่นี่แหละ
ครับ ก็ตอนนั้น
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ให้ทหารเสือพระราชินีไปเฝ้าแล้วก็ทำโรงครัวเลี้ยง แล้วก็มีสภากาชาดเข้าไปทำหน้าที่โอ้ย พูดแล้วมัน พูดแล้วมันรู้สึกแหมไอ้คนเขมรนี่มันคบยากนะ เขาบอก สมัยก่อนเขาบอกเจองูกับเจอแขกให้ตีแขกก่อนก็ตีงูแต่สมัยนี้บอกเจองูกับเจอเขมรนี่ให้ตี
ครับ ตี ตีเขมรก่อน
ให้ตีทั้งเขมรทั้งงู
<laughs>
ดีอย่างเดียวไม่ได้เพราะงูมันก็กัด เพราะว่ารัฐบาลไอ้คุณเซนมันก็บอกว่ามันเป็นงูพิษเนี่ย
ครับ
เออ นั่นก็เลยลำบาก ยังไม่จบ เรื่องนี้ก็คงจะยังอีกยาวไม่รู้จะจบเป็นยังไง แต่ถ้ามีเรื่องกรณี งานพระบรมศพเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีความวุ่นวายไม่น่าจะไปก่อความวุ่นวายเขาก็คงจะ
ครับ
เจรจาพยายามจะเจรจาเพื่อให้มันเกิด ให้ให้เราไม่เสียเปรียบ เนี่ย เพราะว่า ทหารเขาก็ต้องมา รักษาความสงบภายในด้วย
ครับ
เรามีงานพระบรมศพใหญ่ๆอย่างนี้ฝ่ายความมั่นคงก็ต้องประชุมกันที่จริงเขาประชุมกันมาตั้งแต่วันพฤหัสนะ
ครับ
ทหารตำรวจ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศสามเหล่าทัพเลยก็ประชุมกันมาตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสนะ เนี่ย แต่ใครก็คิดว่าประชุมกันเพื่อจะ ไป จัดการกับเขมรแท้จริงแล้วไม่ใช่หรอกเขาประชุมวางแผนกิจกรรมภายในประเทศ
ครับ
เพราะว่า เรื่องนี้ก็พระอาการก็แสดงผลมาตั้งแต่วันพุธวันพฤหัส ก็เดี๋ยวรอ ดู นี่เขาไปจองสถานที่ไม่รู้เขาจองกันตรงไหนอย่างไร แต่ใจจริงๆก็อยากให้อยู่ที่เก่าอ่ะที่ สมัยก่อนไปอยู่ก็ เอ่อตรง ตรงอะไรตรง เอ่อกองสลากกองสลากมันเป็นเอกเทศ
อ๋อกองสลากเก่าเหรอฮะ
แต่ ใช่แต่ถ้าไปอยู่ตรงหลังพระแม่ธรณีมันจะไปผ่านกระบวนการคัดกรองมันมีจุดคัดกรองซึ่งมันวุ่นวาย
อ๋อ ครับ
เราไปอยู่ข้างนอกดีกว่าขี้เกียจมันวุ่นวายต้องผ่านจุดคัดกรองอะไรต่ออะไร ถ้าหลังพระแม่ธรณีส่วนใหญ่ตรงนั้นเขาจะไปตั้งจุดคัดกรอง
ครับ
จุดคัดกรองให้คนเข้า เนี่ยตรวจอาวุธตรวจอะไร เราไปอยู่ตรง ตรง เอ่อ กองฉลากเก่าแล้วก็ค่อยส่งอาหารเข้ามา เขาก็มีเต็นท์รอคอยเต็นท์คอยพักเราก็ไปแจกตามนั้นได้ เดี๋ยวดูอีกที แต่ต้องเตรียมของพวกนี้ไว้ก่อนถึงวันนั้นแล้วของพวกนี้มันหายาก
ครับ
สมัยก่อนนี่ถึงขนาดต้องมาเกณฑ์คนจิตอาสามานั่งพับกระทงกันนะ
พับกระทงไปทำอะไรครับหลวงปู่
กระทงกระดาษ ของมันหาซื้อไม่ได้ไง
อ๋อ อ๋อเอามาทำเป็นจาน
ใช่
อ๋อ
ทำกระทงกระดาษพับ ไม่งั้นไม่งั้นมันของซื้อไม่ได้แล้วก็โฟมเขาไม่ให้ใช้ไง เขาไม่ให้ใช้โฟม พับกันเป็นแสนแสนกระทงเนี่ย
อืม ครับ
ซื้อตอนนั้นตั้งแต่ราคาเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าสตางค์จนถึงสองบาทกว่า มันแพงยิ่งซื้อยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วของหายากถึงขนาดต้องสั่งมาจากประเทศจีน
เพราะสั่งจากประเทศจีนถูกสุดแล้วไงครับ
แต่มันต้องใช้เวลา
อ๋อใช้เวลานาน
ใช่มันต้องผ่านกระบวนการอะไรสารพัด
ครับ
มันใช้เวลาแต่ตอนนี้ ให้สั่งมาก่อนได้
ครับ
สักอย่างละห้าแสนแล้วก็ช้อนช้อนพลาสติก นี่ก็เดี๋ยวให้ เขาก็เตรียมสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ใครมีเวลาว่างก็ไปติดสติ๊กเกอร์ที่กล่อง อาหารก็ต้องแสดงที่มาที่ไปเวลาเกิดอะไรขึ้นก็จะได้มีคนรับผิดชอบ
ครับ
ถ้าไม่มีที่มาที่ไปมันตรวจทานไม่ได้เดี๋ยวใครจะมาแอบใส่อะไรมันจะลำบาก สมัยก่อนนั้นหลวงปู่ยังเคยโดนแกล้งเลยนะตอนจัดไอ้เนี่ย มันมีคนมาไล่แจกของแล้วก็มาสุดท้ายของมันบูดอ่ะ แล้ว
ไล่แจกของเหรอฮะ
เออแล้วของมันบูดอ่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่
ครับ
บอกว่าคนที่มาแจกก็คือบอกว่าเอามาจากเต็นท์หมายเลขเก้าเขาก็รู้กันนะเป็นที่รู้กันว่าเต็นท์หมายเลขเก้าเป็นของพุทธอิสระ
ครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มาถามว่าทำไมท่านเอาของบูดของเสียไปให้บอกว่าไม่ใช่นะของฉันทำสดๆร้อนๆเนี่ยทำทำสุกก็ยกเอาไปแจกทำสุกก็ยกไปแจกไอ้ที่ใส่กล่องแล้วไล่เดินแจกไม่น่าจะของฉัน <laughs> คือชาวบ้านเขาอาจจะมาช่วยแล้วเขาว่าไม่รู้ไง
ครับ
ทีนี้ไอ้คนคนมาให้มันอาจจะบอกว่า เออหรือเป็นลูกศิษย์เราหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้มันสุดท้ายก็โบยมาให้เป็นของเรา
อ๋ออาจจะอาจจะคนที่แจกอาจจะหวังดีแหละแต่ว่าก็คือทำมาแล้วมันอาจจะเสียเร็วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับอืม
มันเสีย มันเสียแล้วมันอยู่ในหน้าร้อนด้วย
ครับ
งานพระบรมศพมันเริ่มตั้งแต่เดือนนี้
ครับ
เดือนเดียวกันเลยน่ะ งานงานองค์พระหลวงอ่ะเดือนตุลานี้เลยเดือนเดียวกันเลย บรรยากาศอย่างนี้เลย เดือนเดียวกัน
ในช่วงเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ช่วงเดียวกัน ยี่สิบสามตุลา เอ้ยไม่ใช่สิบสามตุลา
สิบสามอัน
สิบสามตุลา
นี่ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสามห่างกันสิบวัน ใช่ไหมยี่สิบสี่
เออ
ครับ
ของพระเจ้าอยู่หัว รเก้าสิบสามตุลา สมเด็จพระพันปีก็ยี่สิบสี่ตุลา
ยี่สิบสี่ครับ
ก็พวกจิตอาสาทั้งหลายก็เตรียมตัวไว้แล้วกันเต็นท์เต็นท์เตรียมไว้อุปกรณ์เครื่องใช้ ถึงเวลาก็ไปนั่งไปนอนไม่ใช่ทำอะไรไปช่วยหั่นผักทำกิจกรรมอะไร เรื่องน้ำไฟห้องน้ำห้องท่าเดี๋ยวก็ไปหาเอาข้างหน้า พรุ่งนี้ช่วง ช่วงเช้าประมาณสักแปดโมงแปดโมงเศษๆเชิญชวนจิตอาสามาร่วมกัน ทำอาหารก็คืออาจจะมาประกอบใส่ ข้าวแพ็คข้าวหีบห่อ นำข้าวผัดไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานส่งพระบรมศพขององค์พระพันปีหลวง
ครับ
เอ่อ เขาจะมีพระราชพิธีน้อมส่งพระบรมศพเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง ดังนั้นพวกเรามูลนิธิธรรมอิสระครอบครัวชาวธรรมอิสระและอาวาสวัดอ้อน้อยก็จะสนับสนุนน้อมส่ง พระบรมศพด้วยการทำอาหารไปเลี้ยงไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานเพราะบางคนเข้ามาจากที่ไกล ก็ ใครมีเวลาว่างก็มาช่วยกันอาจจะทำไปสักพันหรือพันห้าร้อยกล่องเดี๋ยวดูอีกที ว่าของมันมีมากน้อยเพียงไรก็คงจะทำกับข้าวอาจจะเป็นข้าวผัดคะน้าหมู หรือปลาหมึกก็เดี๋ยวดูอีกที ข้าวผัดคะน้าหมูหรือปลาหมึก เอ่อไม่ใช่อาหารเจนะเพราะว่าคนข้างนอกเขาคงไม่ได้กินเจถ้าทำเจไปเดี๋ยวเขาจะมองดูแล้วไม่ไม่ตรงกับโฉลกไม่ตรงกับ การ ขบฉันขบเคี้ยวของพวกเขาเราก็ทำอาหารชอ แต่ก็ต้องขออาศัยแรงงานไปช่วยกันกรอกตอนเช้าแล้วช่วงบ่ายแล้วค่อยมาปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมถวายเป็นราชพลีสืบไป เจริญธรรม
ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดอ้อน้อยธรรมอิสระ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งองค์กฐินตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมทำบุญกฐินได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงไทย สาขานครปฐม เลขที่บัญชี เก้า แปด สอง แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก สาม สี่ ชื่อบัญชี วัดอ้อน้อย ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ตามกำลังศรัทธา รับของที่ระลึก เหรียญพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนื้อสำริด มีจานยันสวัสดิกะอ่อนช้อย ข้อกำหนดการเข้ารับของที่ระลึกงานกฐินมีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วไม่ได้มารับด้วยตนเองถือว่าสละสิทธิ์ หลวงปู่สร้างพระตามจำนวนที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้น ข้อที่สอง หากไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อน แต่วันงาน walk in เข้ามา จะได้รับพระช่วงท้าย แต่หากพระหมดก่อนจะไม่ได้รับ ข้อที่สาม ทำบุญในวันทอดกฐินตามกำลังศรัทธา ข้อที่สี่ ห้ามโอนทำบุญเข้ามาก่อน ให้มารับพระกับหลวงปู่พุทธอิสระด้วยตนเองเท่านั้น ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ มูลนิธิธรรมอิสระ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก กดหนึ่ง หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หลวงพี่แว่น ขอกราบอนุโมทนากับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน